จากการแพร่กระจายเชื้อโควิด-19 จำนวนมาก ทางโรงพยาบาลน่านมีแนวทางการคัดแยกผู้ป่วยเสี่ยงสัมผัสโรคโควิด-19 ดังนี้ 1. ผู้ป่วยที่มีประวัติเสี่ยงสัมผัสโรคโควิด-19 2. มีอาการไข้ร่วมกับน้ำมูกไหล ไอ เจ็บคอ หายใจหอบเหนื่อย ปวดเมื่อยเนื้อตัว กรณีคนไข้อาการไม่เร่งด่วน แนะนำให้ดูแลตัวเอง และติดต่อสายด่วนกรมควบคุมโรค หมายเลขโทรศัพท์ 1422 กรณีที่เกิดความไม่สบายใจ ทางศูนย์จะขอเบอร์โทรผู้ป่วยไว้ และให้พยาบาลควบคุมโรคติดเชื้อของโรงพยาบาลน่านติดต่อกลับไปภายหลัง กรณีที่ผู้ป่วยต้องการมาตรวจที่โรงพยาบาลน่าน ให้เดินทางมาด้วยตนเอง หรือกรณีไม่มีรถ ทางศูนย์จะประสานรถกู้ชีพของ อปท. นำส่งโรงพยาบาลน่าน โดยงาน ER และ EMS โรงพยาบาลน่าน ได้จัดอุปกรณ์ป้องกันให้ทีมกู้ชีพได้สวมใส่ระหว่างการดูแลผู้ป่วย ขั้นตอนการใส่เครื่องป้องกันร่างกาย 1. ล้างมือ 7 ขั้นตอน 2. ใส่ leg cover หรืออุปกรณ์คลุมเท้า และล้างมือ 7 ขั้นตอน 3. ใส่เสื้อกาวน์กันน้ำแขนยาว หรือเสื้อคลุมฝน 4. ใส่ Surgical Mask หน้ากาก N95 หรือหน้ากาก N93 และทดสอบด้วยการ fit check 5. ใส่ goggle หรือแว่นตา 6. ใส่ hood หรือหมวกคลุม 7. ใส่ face shield หรือหน้ากากคลุมหน้า 8. ใส่ถุงมือให้ทับปลายแขนเสื้อ เมื่อสวมชุดป้องกันเรียบร้อยแล้ว ทีมรถกู้ชีพเดินทางไปบ้านผู้ป่วย เจ้าหน้าที่กู้ชีพรักษาระยะห่าง 2 เมตรกับผู้ป่วย เจ้าหน้าที่กู้ชีพสอนขั้นตอนการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยก่อนนำส่งโรงพยาบาล และปิดประตูหลังรถ รถกู้ชีพนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลน่าน คลินิก ARI โรคหวัด ณ อาคารสิริเวชรักษ์ ชั้น 1 โรงพยาบาลน่าน หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่นำรถไปทำความสะอาดด้วยน้ำยาโซเดียมไฮโปคลอไรด์ ขั้นตอนการถอดเครื่องป้องกันร่างกาย 1. ถอดถุงมือและล้างมือ 7 ขั้นตอน 2. ถอดเฟซชิลด์หรือหน้ากากคลุมหน้า และล้างมือ 7 ขั้นตอน 3. ถอดฮู้ดหรือหมวกคลุม และล้างมือ 7 ขั้นตอน 4. ถอดเสื้อกาวน์กันน้ำแขนยาวหรือเสื้อคลุมฝน และล้างมือ 7 ขั้นตอน 5. ถอดเลกโคเวอร์หรืออุปกรณ์คลุมเท้า และล้างมือ 7 ขั้นตอน 6. ถอดก๊อกเกิลหรือแว่นตา และล้างมือ 7 ขั้นตอน 7. ถอด Surgical Mask หรือหน้ากาก N95 หรือหน้ากาก N93 และล้างมือ 7 ขั้นตอน มัดถุงขยะติดเชื้อสีแดงให้สนิท และนำไปทิ้ง และล้างมือ 7 ขั้นตอน